สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
ครับหน่อยเสียงไปครับเสียงแล้วเสียง อ่า
สวัสดีค่ะ นี่ก็มีของฝากค่ะจาก เอฟ ซี นะคะ ส่งมาถึงบ้านของเราค่ะพ่อใหญ่พลายทองเงินนะคะ วันนี้ก็จะให้พ่อใหญ่ค่ะ มาร่วมเปิดกล่องด้วยนะคะ ไหนคิมออม อุปกรณ์ล่ะคะ อยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
เสื่อด้วยนะคะลูกวันนี้ก็จะพาพ่อใหญ่ไปเปิดกล่องค่ะ
นี่ค่ะเสือค่ะ
โอ้ พ่อใหญ่ลุ้นอยากมาเปิดกล่องด้วยแล้วค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวใจเย็น มาเลยพี่ใหญ่มาเลย มามามา
อ่ะคิมออมคิมออมถือเสื่อมาลูก โอ้มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะ แบกเลยครับพี่น้องแบกเลยครับกองไงครับผม
โอ้หนักนะคะกล่องหนักมากค่ะ
มามา มามามา มาไปมามามา
เอา
มามา
เอาพ่อใหญ่
มา
แวะแล้วค่ะแวะแล้ว
มามามา มา มามา โอ้คนอยู่หน้าเลยพ่อใหญ่ นี่พ่อใหญ่อาหารของพ่อใหญ่อยู่นี่
นี่ค่ะของพ่อใหญ่อยู่ตรงนี้กล้วยของพ่อใหญ่ก็สุกแล้วนะคะ
วางไว้ตรงนี้เหรอคะ วางไว้ตรงนี้เหรอคะ
ค่ะปูเลยค่ะลูกข้างหน้านี่ค่ะ
เอออาหารพ่อใหญ่ตรงนี้แหละเอากินตรงนี้เลย
เอามาดูว่าพ่อใหญ่จะกินกล้วยหมดก่อนเราเปิดกล่องหรือว่าเราจะเปิดกล่องหมดก่อนนะคะอ่ะเธอไปอีกค่ะลูก อ๋อพ่อก็ช่วยด้วยก็ได้ค่ะคุณพ่อเลย <laughs> โอ้คุณพ่อของเรานะไปอีกค่ะพ่อใหญ่ได้มาอาบแดดนะคะคิมอ้อมคะ
ลมแรงครับผม
คะ
เธอไปอีกค่ะลูก
ถอยถอยมีดึงผ้ามาอีกลูก ฮะ พอไหมตัวนี้
พอ
อ่าโอเคครับ
ไปอีกพ่อเล่น
ฮะ
มีเงาต้นไม้ไม่ค่อยเห็น
อ่า
โอ้เจ้าก็ไม่วางกล่องก่อนเนาะ
อ่า ได้ไหม
อ่า
ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
อ่า เออ
นี่ค่ะ
แล้วก็กินไปรุ่นไปเหมือนกันครับผมวันนี้
นี่ค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับผม
นี่ค่ะ
วันนี้ก็ มีของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีครับผมจาก คุณอาชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์นะครับผม ฝากมาให้นะครับผม
วันนี้พา
เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ
พาพ่อใหญ่มาเปิดกล่องค่ะมาอาบแดดอุ่นๆค่ะกับกล้วยหวานๆ
ครับ ครับ
เปิดกล่องที่หน้าบ้านนะคะ
ช่วงยามเช้าอากาศหนาวๆครับพี่น้อง
หน้าบ้านของเราค่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่ทำกล้วยหล่นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแขกกินอีกค่ะ อ่ามีอะไรคิมอมคะ แม่ใจเย็นๆเย็นเอ้าเปิดเลยค่ะ
แทมแทม
อู้ อะไรเนี่ยอู้
โอ้
สุดยอดเลยครับผม อาหารทะเลครับผม
มีอะไรมั่งคะ
อาหารทะเลครับผมยกให้ซีดูหน่อยครับ
โอ้ อู
หมึกอะไร
้ อะไรคะคุณพ่อ
หมึกไข่ครับหมึกไข่ครับพี่น้อง
อ้าวโอ้ยเป๊ปซี่
ใครอ่ะ
โอ้เจ๊ด้วยเปิดด้วย
โอ้หลบก่อนโอ้ยค่ะเป๊ปซี่
แบบนี้มานี่
สงสัยหอมแล้วพวกแน่นอนเลยครับเป๊ปซี่มา
<laughs> ไหนคะอาซูมก่อนนะคะ
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวกล้องด้วยเป๊ปซี่ดูครับ
โอ้ค่ะโอ้ยตายแล้วเป๊ปซี่เอาเอาเอา
เอาเป๊ปซี่นี่นี่
เอาเป๊ปซี่
นี่นี่นี่โอ้ย
อ่ะคิมออมเรียกเป๊ปซี่ไปด้วยลูก
อ่าอยากเปิดกล้องด้วยครับ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ
นี่
โอ้
หมึกไข่ครับพี่น้องหมึกไข่
โหตัวใหญ่มากค่ะ
ครับใหญ่มากอร่อยเลยครับกับข้าวตอนเช้ามื้อนี้ครับพี่น้องครับผม อ่าวางลูกนี้ก่อนพี่อ้อมเอาอีกอะไรครับ อู้พี่มองยกไม่ไหวครับผม
อะไรคะ
ปลาครับผม
ปลาค่ะ
ปลาอะไรเนาะปืนหลายครั้งก็จำไม่ได้เหมือนเก่าครับพี่น้อง
ปลาหวานค่ะ
ครับปลาวานครับพี่น้องนี่ครับโอ้
อ่าเดี๋ยวคอเล่น
มีสองถุงครับผม
คอเล่นชูหน่อยค่ะ
นี่ครับมีสองถุงครับ
เดี๋ยวจะจะซูมนะคะ
นี่ครับโอ้
เนี่ย ค่ะ ฉันก็ส่งมาให้
ครับอย่างละสองชุดครับผม
สองชุดนะคะก็จะแบ่ง
นี่หมึกไข่ครับผม
ไปให้พี่โอมกับคุณยาย
ไข่อีกค่ะ
ครับผม
กินที่บ้านด้วยนะคะ
ไข่ค่ะ
ครับนี่หมึกไข่ครับพี่น้องอู้ไข่ครับผม
นี่ค่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลายครับพี่น้อง เอาพี่ออมช่วยครับกุ้ง
โอ้พ่อใหญ่ก็รีบนะคะนู่นค่ะ
กูจะกูจะเปิดอะไร
กลัวเรากลัวเราจะเปิดกล่องเสร็จก่อน
ก่อนเสร็จก่อนนะครับผม
โอ้กุ้งค่ะโอ้คิมออมชอบค่ะ
กุ้ง โอ้ ครับ
ใส่อะไรคะคิมออม
ใส่
ใส่
ข้าว
ใส่อะไรคะไม่ค่ะ
เส้นเหรอ
ตอนนั้นทำให้คิมออมกินคิมออมชอบมากค่ะทำ
ใส่อะไร
ค่ะ
อะไรคะ
ข้าวผัดหรือเปล่า
อ่ะ
ข้าวผัดค่ะ
เออ
ข้าวผัดกุ้ง
กุ้งแห้งนะคะโอ้
นี่นะคะ
อ่า
อ่ะคิมออม
ไอ้
อืม
วางลงให้นะคะ
อ่าวางลงเลยค่ะยกอีกค่ะนี่
วางลงเลยค่ะ
ค่ะนี่ นี
ปลาหวาน่ค่ะ
ปลาหวานครับผม
โอ้โหถุงใหญ่มากเลยค่ะ
ครับก็จะแบ่งเป็นสองชุดนะครับผมให้ ให้ เราอยู่ที่บ้านยี่สิบนานแล้วก็ให้คิมโอมนะครับผม นี่ครับสองชุดครับอ้าว
อืม
ทางลงค่ะ
จะแบ่งไปกินที่งานช้างด้วยนะคะ
เอานี่
โอ
ปลาหมึก้ค่ะ
อันนี้
โอ้สุดยอดเลยครับนี่
ปลาหมึกอีกค่ะอ่ะ อ่ะ แบบนี้ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้งค่ะ
ปลาหมึกแห้งนะคะ <laughs>
แห้งครับผม อันนี้แบบไม่มีไข่นะครับผม
ค่ะ
ครับนี่
อร่อยมากค่ะ
ครับเป็นกับเขาทอด
ไม่ไม่เค็มนะคะ
ครับทอดแล้วก็ย่างก็ได้ครับผมหลายเมนูครับผม
กับข้าวร้อนๆค่ะ
นี่ครับ อันนี้
โอ
ป้ลาวงอู้
ปลาวงค่ะ
นี่
อู้
แบ่งเป็นสองชุดมาเลยครับผม
แตก คุณคุณพ่อคะ
อะไร
<laughs>
ครับผมนี่ สองชุดนะครับ
แบ่งเป็นสองชุดนะคะ
ครับ
วางลงเลยค่ะคิมอม
อืมมาลงค่ะ อ่าหมดแล้วครับนี่
โอ้แสดงว่า
โบบีโบบีครับ
พ่อใหญ่ กินหมดหลังนะคะ
ครับแล้วเปิดกล่องเสร็จก่อนครับผมนี่เอาเก็บไว้คือครับไว้ใส่คือครับกิมอม
โอ้ค่ะหลับตากินค่ะพ่อใหญ่
พ่อคะทำไมนี่มีรูคะเนี่ย
อืมอ่า อ่า ใส่ไว้คืน อ้าว โอ้กิมอมยกไม่ไหวครับหนักกิมอมยกไม่ไหว
ท่านฝากมาเยอะมากเลยนะคะก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้านทานด้วยนะคะของอร่อยอร่อยค่ะ
อ๋อ ครับผม ครับผม อร่อยเลยครับ
พ่อใหญ่ของเราก็อร่อยนะคะคอนเลน
อร่อยครับนี่ก็เป็นกล้วยของท่านเหมือนกันนะครับผม
อู้แม็กซี่อยากออกกล้องอีกแล้วค่ะ
ก็เริ่มสุกแล้วนะครับผมก็เทไว้ให้พ่อใหญ่กินครับผม เป็นของคุณชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์กันนะครับกล้วยครับผม โอ้พ่อใหญ่กินไปก็รับตาไปครับพี่น้องครับผม ฟินครับฟินไหล
แดดอุ่นๆ
ครับไปดูยามเช้าครับผม ไม่พูดไม่จาเลยกินเยอะๆครับพ่อใหญ่ โอ้แสบแห้งแสบแห้งเป็นว่าพ่อใหญ่ โอ้ยบุญครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่ ได้ครึ่งหนึ่งหรือยังเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยังยังได้ครึ่งเลยครับผม
โอ้โห
โอ้
โอ้ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยพ่อใหญ่
วันนี้อิ่มเลยครับอิ่มเลยได้กินของอร่อยวันนี้ของหวานหวานครับ
คุณแม่คะกล้วยหล่นค่ะ
คะ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อใหญ่กิน
เอาไปให้พ่อใหญ่กินเก็บได้ไหม
ฝั่งนู้นค่ะลูก
เออให้ลูกไปเก็บให้พ่อใหญ่แล้ว
ไปเก็บให้พ่อใหญ่หน่อยใส่ชามพ่อใหญ่เลยลูก
อ่า ใส่กะละมังเร็วเอา
อ่ะใส่กะละมังเลยลูก
เออนั่นนี่นี่สองเออให้พ่อใหญ่กินเลยนะนี่สองลูก
อ่ะ
วันนี้ก็ให้ซีชมบรรยากาศนะครับผมนี่หน้าบ้านนะ นี่ดอกไม้ครับนี่บอนสีด้วยครับ แล้วก็ดอกอะไรนี่
ต้นทองอุไรค่ะ
ตรงอะไรครับวันนี้ครับ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศ ดอกไม้ครับวันนี้
โอ้ นิ่งเลยพ่อใหญ่นิ่งเลย
ครับก็พ่อใหญ่กินกันต่อครับผมเปิดกล่องเสร็จก็พ่อใหญ่กินกล้วย กันต่อเลยครับ อ๋อ อ๋อพ่อใหญ่ ค่อยๆกินเนาะ
พ่อใหญ่กินช้าลูก
ครับกินไปเรื่อยๆครับผม
ไม่รีบค่ะพ่อใหญ่ไม่รีบ
เรื่อยๆแต่ กินเรื่อยๆครับแต่ว่าอิ่มช้าครับกินไปเรื่อยๆครับผม สู้ไม่ถอยครับผม
ก็จะเอาเตียงนะคะ มาวางค่ะ ใต้ต้นทองอุไรนะคะ นี่ค่ะแม่ขวัญก็จัดต้นไม้อยู่ที่ หน้านะคะ ข้างหน้าค่ะ ใต้ต้นไม้ก็จะทำเป็น ซุ้มนะคะ นั่งข้างล่างได้ค่ะ ก็จะดัดค่ะ ดัด ให้แผ่นะคะ กิ่งแผ่ออกจากต้น อะไรคะคิมออม <laughs> คิมออมหิวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
โอ้พ่อใหญ่
กินไม่เสร็จง่ายเลยครับผมกินไปเรื่อยครับผม ค่อยยำครับพี่น้องค่อยยำไปเรื่อยครับผมไม่ได้ฟ้าวครับ เพราะว่ามีคนญาติก็เลยกินไปเรื่อยๆครับผม
มาดูพ่อใหญ่ใกล้ๆนะคะ อร่อยไหมพ่อใหญ่ ตาจะหลับแล้วค่ะ
จะมั่มจะมั่มครับพี่น้องจะมั่มแล้ว
อืม
รับบอนะไม่สลับบอยืนต้นรับบอครับ
พ่อใหญ่ว่าอร่อยมากเลย แดดอุ่นๆ กล้วยหวานๆ
ครับ รับอารมณ์ยามเช้าครับ แปดเก้าโมงครับพี่น้อง
ค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ครับผม
อ้าว คิมออมคะ
ค่ะ
ครับก็มีอะไรจะตอบแทนท่านนะครับผมก็มีแต่คำอวยพรนะครับผมก็ ขออวยพรให้ท่านนะครับผม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง การเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลครับผมคิดสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนาครับผมอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยครับเป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านนะครับผม หลังจากนี้ฝากคลิปหน่อยครับคุณออม
อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ข
ะ
ผม
อบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับน้อยพ่อใหญ่ โอ้ยครับมีเสียงนะครับพี่น้อง
เงียบค่ะเงียบ
กินอย่างเดียวครับผม
สวัสดีค่ะ